ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องของนนทิยา พารวยสุขุสุขคนนะคะมื้อนี้แอดมินกะ เดินทางมาวัดศรีสว่างวงศ์ ปู่ชีปะขาวเฮานะคะ แล้วก็บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แม่ร่างทรงเพิ่นมา บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แอดมินก็เลย เพิ่นเป็นคนมีเส้นนะคะแอดมินก็เลยสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะคะ ว่าเพิ่นสิส่องลงไปเพิ่นสิเห็น โตเลขนำโชคนำลาภให้ทางช่องเฮาบ่แอดมินก็สิ พาไปเบิ่งนำกันเลยนะคะ เพราะว่าเพิ่นเป็นร่างทรงเพิ่นสามารถมีตาทิพย์นะคะเฮาคนธรรมดาเฮาบ่เห็นก็ต้องอาศัยบารมีเพิ่นเดี๋ยวแอดมินสิพาไปเบิ่งนำกันเลยค่ะ ตามมาเลยนะคะ
น้ำ
น้ำนี่แล้ว
น้ำแม่พ่อ
นี่หาน้ำนี่
ขอน้ำเลยครับ
หาน้ำแดงเพิ่นซื้อน้ำเพิ่นก่อน
มาซื้อบ่ซื้อบ่เป็นหยังครับ
น้ำแดงเด้อน้ำกินเพิ่นเมาโว้
น้ำแดง
น้ำแดง
น้ำตะเขาเพิ่นมื้อนี้เพิ่นน้ำแดง
น้ำแดงว่าสั้นอยู่ไสเนาะ
ถ้ากันหาปันขนเอาเลย
โอ้ยสาธุพากันหาบกันคนเอารถเด้อ
สาธุ
75
75
ไปหลาย
เอาไปเลย
75
แล้วเจ้าเห็นบ่อยู่ในก้นสาง
อยู่ก้นสร้าง
คนสร้าง ตัวใดล่ะปู่ลูกหลาน
บ่หมองกงอยู่โตแดงครึ่งครึ่งอยู่น่ะ
75
75เมืองเกิ้งตัวแดงจึงเครื่อง
ครับ
บนทางดังโอ้
ไม่แล้วเจ้าก็คือเฮ็ดเอาเจ้าเฮ็ดเอาบ่เป็นเจ้าก็ตาย
แม่ นี่นะคะ ปู่เพิ่นย้ำแล้วนะคะ
สามตัวบ่มีบ่
75เมืองเกิงอยู่ก้นสางนะคะ
เอาแค่สองตัวก็พอแล้วปู
ซ้ำมันมันก็มีปัญญา
เม็ดเดียวเลยนะคะ ปู่ร่างทรง
โอ้ย มันคนบุญเราจากคุณเนาะ ปูส่งอาจารย์ส่งพนอจากนี้คุณ
เจ้าบ่ได้ก็เอาหาเกิดเกิด
กลับเอาเนาะปู่
น้ำมาแล้วเอายามาซ่อม
ยาสูบพร้อม
ยาสูบพร้อมมาสั่ง
ปูน้ำนะครับน้ำแดงถวายปูด้วย
เราอยากมาอยู่เลยหรอวะ
ไม่ยาสูบครับไม่ยาสูบ
น้ำยาสูบครับ
ยายแจกหาอะไรก็เฉย
ปูนะคะปูเขาร่างทรงนะคะ
ดีใจลูกมาหาปู
โอ้ยลูกหลานก็มา
มาชื่นชมปู ออกมาบังมาปูเนาะให้ปูลูกปูเหลืองนะลูกเนาะ
มาหมดสิมามาหลายปวดกับแม่นดี
ค่ะ
ปูบ้านเจ้าหมดเรา
โอ้ยมาเสียจังไดมาคือเขา
หาเนาะแม่มันซื้อจังได๋
<laughs>
อยาก
ปูดีใจว่าลูกหลานมาหาปู
เจ้าอยากได้3ตัว
ครับ
ได้3ตัวปูขอไทยอยากได้ผลละ
สองตัวซื้อบ่ได้ก็สักได้สามตัวละย่า
สองตัวมันถือยากอีติคันสามตัวมันไข่แน่
ปูหยังน้อมานี่ปูหยังมายามน้อจ้าปูหยังจ้า
ปูตาปากขาว
ตาปากขาว
สาธุสาธุสาธุ
มายามบุกเราบอกว่าบ่มองแง่โอ้
โอ้ย
บ่แม่นบ่เบิ่งมันบ่รู้จัก
6 9 1
691
691เอาให้แม่นเด้อให้
691
แม่นอีหลีให้โชคให้หมานอีหลีเด้อแต่ตัวลูกตัวหลานเด้อมันแฮงทุกข์แฮงยากดิ
นี่แหละปูเอามาปู
ใส่มือใส่มือเลยใส่มือเลย
นี่ปูยาสูบ
ใส่มือกันเลย
แต่ตัวลูกตัวหลานลูกหลานแฮงทุกข์แฮงยาก
ยังบ่ปู
ตาตัวปนี้มันก็ยังมาเอา
แม่นอยู่ดอกปู
ตาตัวปนี้มันก็มาเฝ้าปู
แม่นอยู่แม่นคักอยู่
พ่อเราดีนะปู
มาจะไกลด้วยปูมาจะมันมาไกลฟังต่อมาตั้งแต่ปวดอ่ะขอนแก่นบ่ล่ะ
เจตนามาหาปู
เจตนามาแต่ไกลป่านนี้ก็สิแม่นของตัวเนาะปูเนาะ
ปูทั้งย้อนดีใจบ่ปู
มึงเห็นบ่พี่น้อง
ดีใจคักกันมา
ปูแล้วสูบยาไหมคะแป๊ะ
ทั้งฟ้อนทั้งย้อน
ปูเขาล่างแม่ล่างส่งนะคะ
แม่นอีอ่ะ
มาหัวเรามาหัวนี่
กอง
กองเหง้าได้ขั้นถือขั้นแม่นอีหลีก็ได้โดนเดี๋ยวปูเอ้ยซ้ำนั่น
ได้จะเขียนนะปู
กองเหง้า
แม่แล้วเจ้าไปเอาแม่
บ่ย้ำเดี๋ยวเขียนดูปู
เจ้าไปเอาแม่มาสั่น
ทั้งบนทั้งล่าง
มีบ่ติใส่ปูตาย
9
691
691เอาแม่
คนสร้างหมู่น่ะ
คนสร้าง
7 5เบิ่งกง
7 5
75บ่
961
691อยู่ก้นสางเก็ดหาเมืองเกิงอยู่ซั่น
ครับนิมนต์
แล้วก็สิเป็นทาง
ครับ
สาธุสาธุปูแล้วไปแล้วนะคะปูแล้วไปแล้วนะคะ
ปูเอ้ย
โอ้ย
ปูแล้วไปแล้วนะคะ
ต้องไปตัวเดียวกัน
แม่ล่างส่งเพิ่นก็ย้ำให้เก็ดหาอยู่ก้นสางนะคะ แล้วก็สามโตวเพิ่นก็ให้691นะคะ พี่น้องเนาะเด็กผู้ใดก็ได้ยินคือกันแล้วนะคะ แม่ล่างส่งเพิ่นมาจะไกลนะคะปูกับเขาเทียบล่างเพิ่นโอ้สาธุสาธุ เป็นบุญวาสนาทางช่องเข้ามาท่วมจังหวะพ่อแม่ล่างส่งเพิ่นมาพอดีนะคะปูเพิ่นกับเขาล่าง ปู่ตาปู่ผ้าขาวเข้าร่างแม่ร่างทรงพอดี เพิ่นก็ย้ำให้เลยนะคะ 691 กับ 75อยู่ก้นสร้าง แต่ตามสัญชาตญาณแอดมินได้ยินจังซี่แอดมินว่าอยู่ก้นสร้างมันก็มีแต่เลขล่างนี่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ชอบก็จัด ค่อยลงทุนนะคะ ใส่จิตวิทยาในการฟังตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าและมีสิทธิ์หลุดก็เป็นแค่แนวทางนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้า พบกันใหม่ โชคดี สวัสดีค่ะ